ต้องชนเพื่อเฮียอะไรอ่ะ ขับไปแล้วมึงเก่าเหรอ เออมันโดนน้อยเฮียนี่ ขอบคุณนะครับพี่จุฑาทิพย์ ฮะโดนน้อย โดนน้อยเฮีย เก่งมากมั้ง เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครจะโดนเดี๋ยวมึงก็รู้ เดี๋ยวมึงก็รู้ เฮียมันรับได้ไหมอ่ะ ทิ้งภาพแบบไม่ไหวอ่ะ ได้รุ่นใหญ่รุ่นโตใช่ปะ ได้เดี๋ยวกูดับฝันมันเองไอ้เหี้ยนั่นน่ะ เบอร์อะไรอ่ะเก้าหนึ่งสามห้าหกเก้าหนึ่งสามห้าหกห้าศูนย์ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไม่คือแบบมันมันเล่นมันเล่นแบบมันเล่นทุเรศเกินแบบไหนขับรถอยู่ดีๆจู่ๆมันขับมาชนเฉยเลย
ของฉัน และก็เคยคิดไม่ชอบแจ็คเก็ตตัวนี้ จะใส่ยังไง แบบไหนก็ดู
กระจอกดูดูมันพูด
คลุมบนตัวของเธอก็ไม่มีที่ดีและขอ คุณมันนะ ที่ทำให้ใกล้เธอเหลือเกิ
เน็ตในน่าจะไม่ใช่ไหมเน็ตในน่าจะปกตินะ
น ถ้าเธอรู้ว่าห่างกันประมาณสี่เซนติเมตรแต่คิดไป forward ฉันกลัวว่าเธอจะหาว่าความคิดฉันดูไม่ดี But it's real ครั้งแรกที่มองตาเธอฉันฝันละเมอเธอมาแต่งเรา
เดี๋ยวแบบเรียกพวกมาเลยอ่ะแบบ หมัดรุ่นๆอ่ะ
ครั้งแรกที่มองตากันเธอคิดเหมือนฉันบ้างหรือเปล่า
<laughs> พี่แบบ stream อยู่นี่
อยากขอบคุณมันนะ ที่ทำให้ใกล้เธอเหลือเกิ
มันโดนน้อยมันโดนน้อย
น และฉันเขินถ้าเธอรู้ว่าห่างกันประมาณสี่เซนติเมตรแต่คิดไป
Connected.
forward ฉันกลัวว่าเธอจะหาว่าความ คิดฉันดูไม่ดี
Channel switched.
But it's real ครั้งแรกที่มองตาเธอฉันฝันละเมอเธอมาแต่งเรา Oh, but it's real ครั้งแรกที่มองตากันเธอคิดเหมือนฉันบ้างหรือเปล่า
รอบที่สามแล้ว
User joined your channel.
ว่าไงนะพี่ stream อยู่นะให้เปิดเสียงหรือว่าปิดเสียง
ในในก็ stream อยู่ครับพี่เอ้ยเดี๋ยวไหนปิดเสียงก่อนก็ได้พี่แป๊บแป๊บนึงนะ
โอเค อ่าให้ให้พี่ปิดเสียงไหม
ได้ครับได้
โอเคแป๊บนึงนะครับทุกคนผมเดี๋ยวนะครับ
แล้วมันไม่ทักมานะเมื่อกี้ นึกว่าจะแน่ แต่ตอนเนี้ยรถรถเราหายตอนเนี้ย ได้ครับได้ มันมันไม่ควรยอมคนอ่ะเข้าใจไหมในเมื่อเราไม่ได้ผิดอ่ะเรื่องเนี้ยแบบฉันก็เห็นทุกคนใช่ไหมว่าแบบมันตั้งใจแบบตั้งใจที่จะมาชนอ่ะ เห็นใช่ไหม มันก็ไม่ควรยอมอ่ะถ้าเรามันถ้าเราแบบมันมันไม่ทำอะไรผิดอ่ะ โอ้ยโอเค ใครน้องมึง ไอสวะ ไอขยะ ไหนล่อมันมาตรงนี้แล้วไหนก็จะ <laughs> วิ่งหนี <laughs> รอกาชามาก็อยากจะรู้จริงๆบารมีบารมีมันอะ หึ โคตรกลาง มันกลางจริงมันกลางจริงเมื่อกี้ มันกลางโคตรอะ ไม่ไม่ชอบไงอะไรอะไรพวกที่แบบมันชอบกลางอย่างเงี้ยแบบมันหาเรื่องอะ แบบฉันเห็นที่มันนายขับรถแบบถูกเลนของนายขับมานะครับดีๆเลยแล้วมันตั้งแต่ที่ขับแบบมาเพื่อมาชนอะ เวลาบิดพิมพ์เลขได้ปะงับ เออพี่ขับมาดีกว่าครับแบบขับมาดีกว่า แบบจะได้นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะงงน่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะขโมยสายไฟ เราก็ไม่มีรถ ไหนตอรอไม่เห็นมาเลยอะ หนีหนี แอบไม่เนี่ยแอบไม่เนี่ย จริง ทำงานดำเลยแง่ เสียเวลาสัตว์ ว่าแจ๋ว แต่ความจริงเราไม่อยู่อะนะ แต่ <laughs> แต่เราพูด แต่ตลอเยอะอยู่อะเนี่ยสิบเอ็ดคนเลยอะ เออหรือว่าเราไปเป็นตลอดี ที่ <laughs> เขามาเหนือเราลงใต้ใช่ปะจริง ไม่แบบเป็นตลอหาเงินเงี้ยจะได้มีเงินเยอะๆจริงรถ รถไหนหายอ่ะ วิ่งยาวเลยอ่ะแบบวิ่งวิ่งไกลจริงวิ่งไกลจริง กูรอมึงนานละ ไอ้ขยะ <laughs> เราวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราจะวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ แต่แบบมันไม่ค่อยโหลดจริงนะเนี่ย มันเป็นที่อะไรอ่ะทำไมแบบถึงมันมันแบบมันถึงไม่โหลดอ่ะแชท รันอัปเดต ในปัดหลอดเต็มเลยนะเอาจริงไหมนะปัดหลอดแบบเต็มแบบเต็มเปี่ยมอ่ะ ในพอมา อี เอ็กซ์ ซี มันก็ไม่ได้อ่ะ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟใช่ไหม นายก็ว่านายงานน่าจะเป็นที่เซิร์ฟ อะไรอ่ะ <sighs> สามรอบสี่รอบแล้ว ใช่มันสามสี่รอบแล้ว นายไม่ไหวแล้วนายไม่ไหวแล้วมันเยอะอะมันเยอะมาก นายรู้แล้วแป๊บนึงนะ เข้าไปเรียกพวกก่อนไม่รู้พวกจะอยู่หรือเปล่า อืมอืม อย่าบอกนะฮาเลมไม่มีเลย
เฮช
วันหนึ่งนะพี่คี
เหี้ยอะไรมึงไอ้ไหน
อ่า เพลงเพลงเศร้าๆอ่ะแบบ
ใช่เหรอ
ที่แบบไม่มีคนเอาอะไรประมาณเนี้ยแบบ อยู่เป็นวันๆแต่ไม่มีคนเอา
อ่า
ใช่ไหมไนท์ใช่ไนท์ปะวะ
ใช่ครับใช่จริงครับพี่จูโฮ
เศร้าๆไม่มีใครเอา
อ๋อคิดถึงคิดถึงไม่เจอนานเลยพี่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย
เฮ้ยมึงขอเบอร์ฮาเลมเลยไง
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ในนายคุยเฉยๆพี่จะจะถามถึงเรียวมันอยู่ไหน
อ๋อ
เรียวมันไม่อยู่อ่ะ
เริ่มอยากจะเดินงานละ
ขอหาแป๊บนะ พี่ให้โจทย์มาแล้วเราสักครู่จ้า
โอเคไปหามา
แต่จริงนะเนี่ยฮาเลมเสียงเลื่อนดังมาก ยังเดือนใหม่โอ้จริงครับนี่เดือนสี่แล้ว หนึ่งสี่แปดสามหกหนึ่ง วายู ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เออเรียวอยู่ไหมครับตอนนี้อ่ะ
ไม่อยู่ครับ
เรียวไปไหนอ่ะ
จะนอนครับผม
นอนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
อันอันนี้อยู่ฮาเลมนานยังครับอันเนี้ย
เออนานแล้วครับ
เออบินมาพร้อมกับเรียวไหมใช่ไหม
ครับใช่
บินมาจากที่ไหนเหรอครับบินไนท์เหรอ
มิดมาจากท็อปที่ครับ
อ่ะที่ไหนนะ
ท็อปที่ทาวครับผม
อ่ะฮาเลมไม่ได้อยู่มิดไนท์เหรอ
อ่าก่อนก่อนก่อนหน้าท็อปที่ทาวก็อยู่มิดไนท์ครับแล้วก็ไปท็อปที
อ่าแล้วอันนี้เราก็อยู่มิดไนท์มาก่อนไหมใช่ไหม
ครับผมอยู่ตั้งแต่ฮาเลมเปิดเลยครับ
อ่ามาหาที่ลาดกลางหน่อยได้ไหมลาดกลาง
ครับด้วยครับ
โอเค
ใช่ครับ
ได้พวกแล้วได้พวกแล้ว เสียงเลื่อนดังมากนะเสียงเลื่อนอะไรอ่ะ ขอให้ยังไม่หลุดเถอะ ไม่ใช่จะให้เขาช่วยไปกระทืบคนที่แหละ ลูกกี้ ไม่ใช่ เองจ้างค่าข้ามประเทศเลยไงไม่ใช่ ขอยืมเกียรติครับไม่ได้อาวุธ จะชวนน้องมันบินไปที่นู่น ขอให้อยู่ขอให้อยู่ อันนี้ใครวายูเหรอ
ครับใช่ครับ
วาริสยังอยู่ไหมอะที่มินไนท์อะ
อยู่ครับอยู่
อยู่เหรอ
ใช่ครับ
บินไปมินไนท์กับพี่ได้ไหมแป๊บหนึ่งบินบินไปกับไหนไหนไหนน่าจะเป็นน้องอะ
เอา ไว้ไว้อ่ะไว้ลิสต์ผมไม่เนี่ยดิแต่ผมไม่รู้ว่ามันต่อนานไหมอะที่นู่นอะ
อ่ะลองลองตอบดูได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้รอแป๊บนึงนะครับ
แบบได้ครับได้ได้
จะเอาอะไรหรือเปล่าครับพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จะให้ไปช่วยหน่อยเพราะว่ามันมีคนมาขับรถชนไนท์ไงที่นู่นแต่ไนท์ไม่มีอาวุธไง
อ๋อแต่ผมมีแค่ผมมีแค่ปากหลามนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวต่อยตัดไงต่อยตัดตัวเซอีโมเลย
ไอ้ให้เอาไปเยอะไหมหรือว่า
เอาเอามาเขามีคนเดียวอ่ะคนเดียวก็น่าจะได้แล้ว
เอาไปแค่ อ๋อได้ครับได้ได้ได้เอ้ยผมลองต่อไปเลยแป๊บนึงนะ
ใช่ ได้ครับได้ได้ มีของเหลือๆที่นู่นไหมอ่ะ
ของเหลือๆเหรอครับ
ใช่ครับใช่
อ่าน่าจะเหลือแต่เงินกับรถอะครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวขอยืมหน่อยได้ไหมอะ
ได้ครับได้ได้ได้
โอเคขอบคุณครับ เออว่ะหรือว่าเขาจะพาพวกมาเหมือนเราหรือเปล่า เราต้องจัดแบบเต็มสูบให้สูบให้เขาละจริงครับเราต้องจัดแบบเต็มสูบไงนั่นน่ะ มันแหลมไงมันแหลมอ่ะ แบบไม่เหล่ายังแหลมเละเมื่อกี้อะ อ้าวไม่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 ได้นะอย่างนั้นไม่ได้นะ Why you Harlem H R Y U ถ้าเขาพาพวกมาก็ดีดีจะได้รู้และมันยาว ได้รู้แก๊งแล้วมันยาว แต่ไปไหนก็ไม่ไม่เอาแก๊งไหนไปเกี่ยวไหนก็ไปแบบตัวคนเดียวนี่แหละไปกับน้อง
มีอะไรที่นู่นอ่ะ
มันมันมีคนมาขับรถชนไนท์ไงที่นู่นอ่ะ
ใช่หรอแล้ว
ใช่แล้วมันแหลมอะมันแหลมจัดอะมัน
จับได้ปะ อ่า
ใช่ใช่มันแหลมจัดอะแบบแบบเรียวเอ้ยวายูเกตใช่ไหมแบบไนท์ขับรถแบบมาถูกเลนใช่ไหมแบบตรงอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันขับรถแบบรถรถหรูไงแล้วมันแบบตั้งใจชนเลยแบบบังปึ้งอ่ะ
ซัดเลยเหรอ
เออแล้วแม่งลงมาขอโทษด้วยอ่ะแล้วขับหนีไปเลยอ่ะ นี่เรียกโพสต์ทวิตหาไง
ได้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 
เป็นไงต่อต่อได้ยังต่อได้ยัง
เนี่ยไอส่งไปแล้วอ่ะเดี๋ยวรอเขาตอบ
โอเค แล้วเดือนหน้าเราไปเดิม เดิน story ที่นู่น
ได้ละได้ละครับได้ละเจอที่ไหนอ่ะใช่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 
ใช่เหรอ เออนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวไหนโพสต์ทวิตหาโอเคไหม
โพสต์ทวิตได้ครับได้ครับ
ได้ได้ได้ในชื่อไหนอเมริกาเลย
เดี๋ยวผม โอเคครับได้ครับ
แป๊บนึงนะว่าอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเก็บรถก่อนก็ได้
ได้ครับได้
ว่าอยู่รอรอรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไป
ได้ครับได้ได้
แต่ในแป๊บนึงนะในปิดจอแป๊บนึงนะ